ก็จะค่อยๆปลดระวางเครื่อง Airbus สามสองศูนย์ สามสองหนึ่ง ไป ผมเข้าใจว่าผู้โดยสารหลายๆท่านยังมีภาพติดกับเรื่อง เจ็ดสามเจ็ด Max ที่เกิดขึ้นที่อินโดนีเซียเมื่อ ห้า ปีก่อน เครื่องบิน เจ็ดสามเจ็ด Max ของไทยเวียตเจ็ทที่รับมอบในปีหน้าเนี่ยจะมีการติดตั้งอุปกรณ์ที่เราเรียกว่า In-Flight Entertainment System ไทยเวียตเจ็ทเองเนี่ยเราประสบปัญหาในเรื่องของการตรงต่อเวลาในช่วงประมาณไตรมาสสี่ของปีที่แล้ว หรือเราเรียกว่า on time performance หรือ โอ ที พี ในช่วงไตรมาสสี่ปีที่แล้วที่เราใช้บริการจากผู้ให้บริการภาคพื้นรายอื่นที่สนามบินเนี่ยบริษัทผู้ให้บริการภาคพื้นประสบปัญหาเรื่องแรงงาน ขาดคนทำงานขาดอุปกรณ์ แล้วเขาไม่สามารถหาคนมาทดแทนได้ทำให้เที่ยวบินของเราเนี่ยไม่ตรงต่อเวลาเยอะ ผู้โดยสารก็จะเข้าใจผิดว่ามันเป็นการ delay จากสายการบินเอง ความจริงมันเป็นการ delay จากผู้ให้บริการภาคพื้น ซึ่งเราไปขอทางการท่าอากาศยานทำ self handling หรือบริการตัวเอง อัตราการตรงต่อเวลาของเราดีขึ้นเป็นลำดับ จากเดิมที่ใช้บริการ ground handling ที่สุวรรณภูมิเนี่ย โอ ที พี ของเราอยู่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ วันนี้เนี่ยค่าเฉลี่ยของเราไม่ต่ำกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ วันนี้ฝูงบินของไทยเวียตเจ็ทมีเครื่องบินทั้งหมด สิบแปด ลำ เป็นเครื่องบิน Airbus เอ สามสองศูนย์ สามสองหนึ่ง รุ่น ซี โอ วันนี้เราได้ตกลงกับบริษัทผู้ผลิตผู้ให้เช่าเครื่องบินนะครับในการจองสล็อตของเครื่องบินไว้ทั้งหมด ห้าสิบ ลำ จะทยอยรับมอบตั้งแต่กลางปี สองพันยี่สิบสี่ เป็นต้นไป ปีหน้าจะรับประมาณสัก หก ลำก่อน แล้วก็ทยอยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ และหลังจากนั้นเราก็จะค่อยๆปลดระวางเครื่อง Airbus สามสองศูนย์ สามสองหนึ่ง ไปผมใช้เวลาประมาณสัก สอง สาม ปี สี่ ปีในการ phase out Airbus ปลายปี สองพันยี่สิบแปด เราก็จะขยายฝูงบินเป็น ห้าสิบ ลำ ผมเข้าใจว่าผู้โดยสารหลายๆท่านยังมีภาพติดกับเรื่อง เจ็ดสามเจ็ด Max ที่เกิดขึ้นที่อินโดนีเซียเมื่อ สาม สี่ ห้า ปีก่อน แต่ว่าขอเรียนว่าทาง Boeing เนี่ยได้มีการปรับปรุงพัฒนาเปลี่ยนซอฟต์แวร์ผ่านการ Certify ทั้งจาก เอฟ เอ เอ และ อี เอ เอ เรียบร้อย สายการบินทั้งในอเมริกาในยุโรปในเอเชียใช้บินมาแล้วหลายปี เพราะฉะนั้นในเรื่องของความปลอดภัยเนี่ยไม่มีปัญหา เพราะได้ผ่านการพิสูจน์แล้ว เครื่องบินใหม่แน่นอน cabin ใหม่ การตกแต่งในเครื่องบินเบาะที่นั่งใหม่หมดทั้งลำ แล้วก็ที่สำคัญก็คือในเรื่องของความปลอดภัยในเรื่องของเทคนิคที่เกิดขึ้นกับเครื่องเก่าเนี่ยก็จะไม่มี เพราะฉะนั้นปัญหาเทคนิคแทบไม่มีเลย ที่สำคัญคือในเครื่องบิน เจ็ดสามเจ็ด Max ของไทยเวียตเจ็ทที่รับมอบในปีหน้าเนี่ยเราจะมีการติดตั้งอุปกรณ์ที่เราเรียกว่า In-Flight Entertainment System โดยใช้อุปกรณ์ device ของตัวเองเนี่ยล็อกอินเข้าไปดูหนังฟังเพลงช้อปปิ้งบนเครื่องบินได้ ก็จะเป็นประสบการณ์ใหม่ที่เราจะมอบให้กับผู้โดยสารกัน เรื่องของการขออนุญาตอยู่ระหว่างทางแล้ว วันนี้แผนธุรกิจได้รับอนุมัติจากสำนักงานการบินพลเรือนแล้วนะครับ เรื่องของการนำเครื่องบินเข้าก็อยู่ระหว่าง process ของการอนุมัติจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม ในส่วนของบุคลากรแน่นอนว่าเราคงต้องมีการเพิ่มบุคลากรขึ้นเยอะ วันนี้เรามีพนักงานเพิ่มขึ้นมาเป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อย คน ด้วยฝูงบิน สิบแปด ลำ วันที่ฝูงบินขยายขึ้นไปถึง ห้าสิบ ลำ พนักงานเราคงจะตกที่ประมาณ สองพันห้าร้อย คนก็คงมีการรับบุคลากรเพิ่มทั้งในส่วนของนักบินลูกเรือ ในส่วนของช่างพนักงานภาคพื้น และพนักงานบริการต่างๆ ปีนี้เป็นปีที่อุตสาหกรรมการบินการเดินทางท่องเที่ยวกลับมาเยอะ ผมคงใช้คำว่าเรายังมีเป้าหมายที่จะ break even ได้อยู่นะครับ อยู่ในวิสัยที่มีความเป็นไปได้ ผมคิดว่าปีนี้คนในภาคอุตสาหกรรมการบินและการท่องเที่ยว ทั้ง tour operator ร้านอาหาร สปา รวมทั้งสายการบิน โดยส่วนใหญ่ก็จะถึงจุดคุ้มทุน แต่คงต้องเรียนว่า จุดคุ้มทุนณวันนี้ compensate กับผลขาดทุนสะสมที่เกิดขึ้นในช่วงโควิด สาม ปีที่ผ่านมาคงต้องใช้เวลาพอสมควรในการล้างขาดทุนสะสมที่เกิดขึ้นแต่ว่าอย่างน้อยกำไรจากการดำเนินงานสายการบินส่วนใหญ่รวมทั้งไทยเวียตเจ็ทเองผมเชื่อว่าปีนี้มีโอกาสที่จะเป็นบวกครับ ความต้องการเดินทางของคนก็ยังสูงอยู่ supply เองจำนวนเครื่องบินก็คงเพิ่มขึ้นจากปีนี้ แต่คงไม่ได้เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วมากมาย เพราะฉะนั้นในส่วนของ demand supply นะน่าจะอยู่ในระดับที่โอเคเหมาะสม คงมีเรื่องของปัจจัยเสี่ยง สองสาม ตัว ตัวแรกก็คือราคาน้ำมัน เรื่องของสงครามรัสเซียยูเครนเองก็ดี หรือเรื่องของการจำกัดกำลังการผลิตโดยกลุ่ม โอเปก Plus ก็ตามนะครับ ตัวนี้ก็จะมีผลต่อราคาน้ำมันเพิ่มขึ้น อัตราแลกเปลี่ยนเองก็มีผลเยอะ เพราะว่าสายการบินเป็นธุรกิจนานาชาติ รายจ่ายส่วนใหญ่เป็น ยู เอส ดอลลาร์ทั้งนั้น เป็นปัจจัยเสี่ยงตัวหนึ่งที่เราต้องจับตามอง สิ่งที่ต้องดูมากที่สุดตอนนี้ก็คือเรื่องของเศรษฐกิจ อัตราเงินเฟ้อที่เพิ่มขึ้นในหลายๆประเทศ ปัญหาเศรษฐกิจในเมืองจีน ซึ่งเป็นเครื่องจักรขับเคลื่อนเศรษฐกิจตัวใหญ่ของโลก รวมถึงความเป็นกังวลว่าสหรัฐอเมริกาจะเกิดภาวะเศรษฐกิจตัวนี้เป็น Impact ใหญ่ที่จะมีผลต่อรายได้ในปีหน้า แต่ว่าผมคิดว่า Supply Demand เป็นตัวสำคัญที่เป็นปัจจัยเชิงบวก แล้วก็มีโอกาสที่จะทำให้ธุรกิจไม่ใช่เฉพาะสายการบินต่อเนื่องไปถึงธุรกิจท่องเที่ยวมีปีที่ดีปีหน้าครับ